ครับเฮฟวี่ซีฟู้ดครับมาอันนี้ ผัดเผ็ด ปลากระเบนครับนี่ พริกแกงครับเราตำสดนะครับ นี่ครับไม่ได้ใช้พริกแกงตลาดนะครับตำสดเลยครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนิดนึงครับ ใส่ลงไปผัดเลย ผัดให้หอมครับ พริกแกงผัดให้หอมก็คือการฉุนนั่นเอง <laughs> กระเบนลงไปครับ ผัดให้เข้าเครื่องแป๊บนึง ครับจะเติมน้ำครับเปล่าเลยครับง่ายๆ เทสองกระบวยนะครับแล้วก็ปล่อยให้ ปลากระเบน สุกเข้าไปกับเครื่องแกงฮะ ผัดเผ็ดครับปลากระเบน ผัดไว้ครับให้มันสุกครับ ใส่น้ำเพื่อให้มันกระเบนมันสุกนะฮะ กลับข้างนิดนึงนะฮะ กระเบนเป็นกระเบนใหญ่นะครับ ใหญ่ เคยมีลูกค้ามาทานบอกว่าไม่ใช่เนื้อกระเบนนะแบบนี้เนื้อกระเบนต้องเป็นเล็กๆเป็นริ้วๆสงสัยลูกค้าท่านนั้นได้กินแค่ ครึ่งปีกอย่างนี้ครับ <laughs> หรือว่ากินปลาไอกระบางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฮะ ผัดให้เนื้อก็สุกก่อนนะครับ ผัดเผ็ดปลากระเบน นะครับแล้วก็ ใส่พริกสามสีฮะ หั่นสลับนี่ฮะ ใส่มะกรูดด้วยฮะได้หอมๆ ครับ ใกล้สุกแล้วครับ จิ้มดูครับจิ้มแล้วลงพวกลงพวกก็แปลว่าสุกแล้วโอเคครับ พอสุกแล้วเราก็จะมาปรุงนะครับ เอาไว้ใช้ครับนี่น้ำมันหอย กระบวย น้ำปลาครับนิดเดียว ฝาเขียวครับ ผงนัวนิดหน่อยครับ แล้วก็ ผงปรุงรสไก่ครับใช้เป็นไก่ครับนี่นะ ไก่นะ ให้เข้ากันครับ แล้วก็ดูรสชาติครับ ชิม เรียบร้อยครับไม่ใส่น้ำตาลครับสูตรของผม ไม่ใส่น้ำตาลเลย พอได้ที่ครับนี่ครับ จะใช้ใบยี่หร่าครับ ทำให้หอมครับใบยี่หร่าครับต้องขยี้นะฮะ ห้ามหั่นนะ ขยี้ครับ นี่มันจะหอมครับ โอ้โหหอมแปดบ้านสิบบ้านเลยครับ เพิ่มกลิ่นนิดนึงครับ สาดเหล้าจีนเข้าไปครับนี่ เรียบร้อยครับ หอมครับผัดเผ็ดปลากระเบนครับผม นี่ลูกค้าสั่ง ทานที่ร้านแล้วหนึ่งจานครับ แล้วก็จะเอาไปแก้มต่อนะอีกหนึ่งจาน โอเคครับผมจัดให้อยู่แล้ว นะฮะ ผัดเรียบร้อยครับก็นี่ครับ ใส่กล่องครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับกลับบ้านครับผัดเผ็ดปลากระเบนครับเฮฟวี่ซีฟู้ดครับผม